กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในเรื่องของดวงการงานการเงินสุขภาพความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างมาติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับและพิเศษเลยสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจให้ช่องหัวใจนาคาตรวจหาว่าคุณลัคนาหรือว่าราศีอะไรนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่คุณผู้ฟังช่วยกันแชร์คลิปไปยังในกลุ่ม Facebook สักสามกลุ่มนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็แอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับบอกกับแอดมินเราว่าแชร์คลิปให้แล้วนะนะครับพร้อมกับส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่แน่นอนเข้ามาเดี๋ยวแอดมินเราจะทำการผูกดวงหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับในส่วนของลัคนานั้นจะมีผลตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปส่วนราศีนั้นจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อความแม่นยำควรดูควบคู่กันนะครับและสำหรับใครที่สนใจอยากจะปรึกษาปัญหาดวงชะตากับผมนะครับตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเป็นการดูดวงแบบส่วนตัวโทรคุยนะครับยังไงติดต่อสอบถามจองคิวกับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วนะครับไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีตุลนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดวงการงานการเงินสุขภาพความรักในช่วงของเดือนสิงหาคมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดวงการงานกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับเรามาดูกันที่เรือนภพกัมมะกันนะครับที่เรือนภพกัมมะในช่วงของต้นเดือนนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมเป็นต้นไปจะมีดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณโคจรมาอยู่ที่เรือนภพการงานมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะมีข่าวดีเรื่องของงานเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของโปรเจกต์งานใหญ่ๆนะครับมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนนอกจากดาวพระศุกร์แล้วก็จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนโชคลาภนะครับมาอยู่ร่วมด้วยซึ่งดาวพระศุกร์กับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่สมพลกันในทางโหราศาสตร์หรือว่าวิชาเลขศาสตร์นั่นเองทำให้ดวงการงานนะครับจะมีเพื่อนกัลยาณมิตรมาคอยสนับสนุนทำให้ดวงการงานค่อนข้างจะดีนะครับมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังเป็นอย่างมากนะครับแต่ข้อควรที่ต้องระวังก็คือนะครับถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์จะเป็นดาวประจำตัวของคุณแต่ดาวพระศุกร์ก็มีบ้านอีกหลังนึงนะครับนั่นก็คือเป็นเจ้าเรือนภพมรณะด้วยเพราะฉะนั้นนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนมรณะนะครับมาทับเรือนภพการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่รอจังหวะนะครับหวังที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะจากคนที่ดีเป็นอย่างมากนะครับแถมดาวพระศุกร์เจอกับดาวพระเสาร์เล็งกันนะครับหกเจ็ดเป็นคู่พลัดพรากนะต้องระมัดระวังนะการมีปัญหากับหัวหน้าเจ้านายมีเรื่องแตกหักมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันได้อันนี้ในเรื่องงานเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานเข้ามาแต่ขอให้เปลี่ยนในลักษณะที่ดีนะครับระวังการมีปัญหากับหัวหน้าเจ้านายจนทำให้คุณนั้นรู้สึกอึดอัดใจนะครับทนอยู่ไม่ได้และสุดท้ายต้องลาออกมาหรือว่าอาจจะถูกกลั่นแกล้งถูกบีบให้ออกจากงานได้เช่นเดียวกันสิ่งที่หวังตั้งใจนะครับอาจจะไม่เป็นดั่งใจซะทีเดียวทั้งหมดนะครับอาจจะมีเรื่องทำให้เราต้องเครียดแบกรับภาระนะครับมารบกวนนะครับในเรื่องจิตใจเราได้เช่นเดียวกันเพราะอย่างที่บอกว่าดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณเจอดาวพระเสาร์เล็งมาตัวของคุณใจของคุณมักจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการงานโดยเฉพาะเรื่องของผู้ใหญ่เจ้านายนะครับหรือว่าหัวหน้าแล้วก็พันธุหมายถึงบ้านด้วยนะครับหมายถึงรถนะครับทรัพย์สินของมีค่าคนในครอบครัวต่างๆเนี่ยนะครับจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยรู้สึกกังวลกวายใจนะครับมีปัญหาเครียดในสิ่งเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันแต่ถึงอย่างไรนะครับดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวประจำตัวของคุณดาวประจำตัวมาอยู่เรือนการงานนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของโครงสร้างการทำงานต่างๆนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์มาเป็นคู่สมพลกันยังไงชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ดีสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนนะครับและมาในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนโชคลาภจะโคจรออกจากเรือนภพการงานแล้วนะครับก็จะมีดาวพระเสาร์เล็งมาซึ่งยังคงเป็นคู่ศัตรูกับดาวประจำตัวของคุณที่เรือนภพการงานนั่นเองนะครับปัญหาเรื่องทุกข์ใจนะครับเรื่องทิ่มแทงใจเนี่ยยังคงมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ข้อดีก็คือว่าจะมีดาวพระเกตซึ่งหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะมาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะเจอปัญหาแปลกๆสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่ไม่คาดฝันว่าจะเจอก็จะได้เจอแต่ในแง่มุมดีๆนะครับถ้าเกิดใครหมั่นสวดมนต์ทำบุญอยู่เป็นประจำซึ่งดาวพระเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดลบันดาลทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะการขอพรเกี่ยวกับสายยานนาคราชนะครับจะช่วยดลบันดาลให้เรื่องการงานเนี่ยนะครับผ่านพ้นไปได้แล้วก็จะมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังในเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันและใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่นะครับดาวประจำตัวไปอยู่เรือนการงานเนี่ยยังไงมีเกณฑ์ได้งานที่ดีสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาอยู่แล้วนะครับยิ่งพระเกศโคจรมาอยู่ร่วมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลอย่างที่บอกเลยใครที่หมั่นทำบุญทำกุศลอยู่แล้วนะครับก็จะดีมากยิ่งขึ้นก็จะมีเกณฑ์สำเร็จดวงชะตาฟ้าก็จะเปิดนะครับฟ้าจะเข้าข้างคุณมากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของดวงการงานด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับหากมีโอกาสนะอยากให้ไปทำบุญเสริมพลังให้กับเรื่องการงานนะครับโดยการไปทำบุญเรื่องของการสร้างห้องน้ำถวายวัดนะครับหรือว่าจะซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดก็ได้นะครับไปล้างห้องน้ำด้วยตนเองได้จะดีเป็นอย่างมากหากทำบุญเป็นจำนวนเงินหรือว่าสิ่งของควรลงท้ายด้วยเลขสิบห้านะครับเป็นกำลังของดาวเจ้าเรือนภพการงานนั่นเองอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการทำงานไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของการกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบขอพรองค์พระแม่ธรณีนะครับพระแม่คงคาหรือว่าเทพที่เป็นผู้หญิงกษัตริย์นักรบที่เป็นผู้หญิงนะเช่นนะครับพระแม่จามเทวีนะครับหรือว่าย่าโมนะครับสมเด็จพระศรีสุริโยไทยลองไปกราบสักการะบูชาขอพรนะครับความสำเร็จด้านหน้าที่การงานจากพระองค์ท่านดูแล้วจะสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระซึ่งต้นเดือนดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพปัตตนิอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนปุตตะนะครับซึ่งดาวพระอังคารได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดีสุดในรอบปีนะครับและดาวพระราหูก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคอยู่ด้วยกันเป็นคู่ธาตุลมอีกย่อมส่งผลสนับสนุนทำให้เรื่องการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะครับมีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังโดยเฉพาะคนรักคู่ครองจะนำมาซึ่งโชคลาภทำอะไรร่วมกับแฟนกับคนรักจะดีนะครับหรืออาจจะมีเกณฑ์นะครับมีหุ้นส่วนมีคู่ partner ที่ดีเข้ามาคอยสนับสนุนมาร่วมลงทุนช่วยเหลือในการทำงานและผู้หญิงเพศหญิงจะเป็นตัวเลือกที่สำคัญนะครับผู้ชายจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ส่วนผู้หญิงคุณจะเป็นผู้หญิงที่เก่งหรือว่าจะมีกัลยาณมิตรที่เป็นเพศเดียวกันมาให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการงานแก่ชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองนะครับโดยสรุปแล้วดวงการเงินเนี่ยไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับแถมดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนโชคลาภก็ไปอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวที่เรือนภพการงานนะครับและเจอดาวพระเสาร์เล็งมาเป็นคู่ธาตุไฟกันด้วยนะครับทำให้จะมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่นะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวใหญ่ดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวใหญ่และเป็นดาวคู่ธาตุไฟด้วยกันนะครับและดาวพระราหูกับดาวพระอังคารก็เป็นธาตุลมกันอีกทำให้ดวงการเงินชาวลัคนาราศีตุลนะถ้าเกิดทำดีๆได้จับในเรื่องของเงินก้อนใหญ่มีโชคก้อนใหญ่เข้ามาโดยเฉพาะโชคที่มาจากการลงทุนการทำงานนะครับจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนและถ้าเกิดทำดีๆมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินได้เลยทีเดียวนะครับและในช่วงของต้นเดือนยังไงลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันดูนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตามวาสนาพื้นดวงเกิดของแต่ละคนจะได้มากได้น้อยนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลเรื่องการเงินมีโชคความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับและพอมาในช่วงของวันที่เก้าสิงหาคมอย่างที่บอกเลยเดี๋ยวจะมีดาวพระเกตนะครับโคจรมาอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนพันธุได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับใครที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถนะฮะก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านหมั่นทำบุญสวดมนต์นะครับอุทิศบุญให้แก่เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนนะครับคุณมีเกณฑ์จะได้โชคจากที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของนะครับเลขทะเบียนรถนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือใครที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถมีเกณฑ์ดีหรือว่าใครต้องการจะขายบ้านขายรถก็มีโอกาสได้โชคลาภตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าดาวโชคลาภเล็งกับดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับมีเกณฑ์ได้โชคจากที่อยู่อาศัยด้วยนะครับและในช่วงของวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะจะโคจรมาอยู่เรือนโชคลาภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่บ้านของตัวเองนะครับ ทำให้ในช่วงเกณฑ์จังหวะนี้จะมีข่าวดีเรื่องของโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารกู้ยืมหนังสือสัญญามีเกณฑ์ดีมีโอกาสได้โชคในเรื่องของเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดวงวาสนาการเงินนั้นจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแท้จริงนะครับในเรื่องการเงินเนี่ยก็จะมีเรื่องสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะนะครับหลังจากที่หลายเดือนที่ผ่านมานะครับค่อนข้างเครียดมีปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับรายรับกับรายจ่ายไม่เหมาะสมกันนะครับรายรับมีน้อยรายจ่ายมีเยอะแต่ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะครับรายรับจะมีเข้ามาเยอะมากขึ้นรายจ่ายก็จะน้อยลงไปแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปรายจ่ายยังคงมีเพราะว่าดาวพระอังคารเจ้าเรือนการเงินหลักได้โคจรไปอยู่มรณะแล้วนะครับทำให้มีเกณฑ์การสูญเสียเงินอยู่บ้างแต่ก็มีเกณฑ์ดีนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการเงินทุกๆท่านเลยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับหาโอกาสไปทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับหรือว่าจะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้หรือว่าจะไปทำบุญบริจาคโลงศพให้แก่ศพไร้ญาติก็ได้หากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพกดุมภะการเงินหลักนั่นเองทำบุญในวันอังคารได้จะดีเป็นอย่างมากหลังจากทำบุญเสร็จแล้วอย่าลืมกรวดน้ำลงดินอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วดวงการเงินคุณจะดีมั่นคงสำเร็จมากยิ่งขึ้นส่วนการกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสไปกราบขอพรกษัตริย์ที่เป็นนักรบโบราณนะครับเช่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือว่าจะเป็นเทพเจ้ากวนอูก็ได้นะครับไปกราบสักการะบูชาท่านขอพรท่านขอความสำเร็จด้านโชคลาภการเงินจากท่านได้เลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่กู้บ้านสร้างเมืองนะครับสามารถสร้างชาติได้นะครับเพราะฉะนั้นหากอยากจะสำเร็จในเรื่องของด้านการเงินการทองหาโอกาสไปบูชาขอพรท่านตามนี้จะสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนภพวินาศจะโคจรมาอยู่ที่เรือนวินาศต้องระวังโรคเกี่ยวกับช่องปากนะครับระวังเรื่องของโรคกระเพาะอาหารการทานข้าวไม่ตรงเวลาเป็นโรคกระเพาะได้ส่วนที่เรือนภพมรณะจะมีดาวพระอังคารโคจรไปอยู่ตั้งแต่ในช่วงของวันที่ เก้า สิงหาคมแล้วนะครับก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุรถยนต์การเดินทางไกลไปไหนไกลๆต่างถิ่นต่างแดนต้องระวังประสบอุบัติเหตุมีปัญหาเลือดตกยางออกได้ง่ายส่วนที่เรือนภพอริมีดาวพฤหัสอยู่ที่นั่นนะครับต้องระวังเรื่องของโรคขี้หลงขี้ลืมโรคปวดหัวไมเกรนนะครับช่วงนี้จะย้ำคิดย้ำทำระวังเรื่องของความเครียดของตนเองให้ดีๆนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่มากับลมมากับอากาศนะครับเรื่องของโควิดก็ยังคงต้องระวังอยู่นะอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงให้หาโอกาสไปทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับหรือว่าจะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าจะทำบุญเกี่ยวกับการซื้อโลงศพให้แก่ศพไร้ญาติก็ได้จะเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไปในตัวนะครับส่วนในเรื่องของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหาโอกาสบูชาเป็นปู่ยมราชหรือไม่ก็เป็นปู่เวสสุวรรณนะขอพรท่านเรื่องสุขภาพให้กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับขอให้กลับมาพลิกฟื้นสุขภาพแข็งแรงได้คืนด้วยเถิดอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลนะครับคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพการเงินหลักและดาวพระอังคารก็เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองด้วยนะครับซึ่งดาวพระอังคารอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนภพปุตตะซึ่งหมายถึงการริเริ่มการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับและเป็นคู่ธาตุลมกับดาวพระราหูด้วยนะครับทำให้ในเรื่องความรักเนี่ยคนโสดนะครับช่วงนี้จะเสน่ห์แรงนะมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาและมุมนี้มันเป็นมุมเลงนะครับมีโอกาสจะโดนสารภาพรักมีโอกาสจะมีคนเข้ามานะครับระมัดระวังการโดนบุกนะครับโดนสารภาพรักแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยและที่สำคัญเลยนะครับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ค่อนข้างจะเสน่ห์แรงด้วยนะครับดาวประจำตัวไปอยู่เรือนการงานนะครับอาจจะบ้างานหรือว่าอาจจะทำงานค่อนข้างเครียดในเรื่องงานนิดนึงแต่เรื่องความรักจะเข้ามาให้คุณนั้นกระชุ่มกระชวยรู้สึกมีความสุขสมหวังอีกครั้งหนึ่งนั่นเองส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณจะช่วยเหลือกันในเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับวางแผนการในเรื่องของการหาเงินแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของตัวคุณเองนั่นแหละนะครับเจอดาวพระเสาร์เล็งมาต้องระวังการมีปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะครับจะทะเลาะกันได้และมาในช่วงของวันที่เก้าสิงหาคมดาวความรักจะมาตกมรณะแล้วคนโสดนะครับช่วงนี้ความรักก็อาจจะไม่ได้หวานแหววเหมือนกับช่วงที่ผ่านมามากนักส่วนสำหรับใครที่สถานะไม่ชัดเจนช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่คลุมเครืออยู่นะครับอาจจะไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูมาเบียดเบียนนะครับอาจจะได้มีการห่างไกลกันบ้างนะครับก็ถือว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วอันนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายนะครับหรืออาจจะมีการได้จากกันการเดินทางไกลนะครับโดยผ่านการทำงานนะครับหรือว่าโดยภาระหน้าที่อะไรบางอย่างนะครับทำให้คนรักคู่ครองเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางทำให้คนช่วงนี้อาจจะห่างไกลกันได้ยังไงก็อย่าลืมเติมความหวานให้กันและกันนะครับแต่ดาวมาอยู่มรณะยังไงก็ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีเท่าไหร่เนาะก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของความรักทั้งคนโสดและไม่โสดรวมไปถึงคนที่สถานะไม่ชัดเจนด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับทำบุญเหมือนกับเรื่องการเงินได้เลยก็คือไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์แต่ขอให้เป็นจำนวนคู่นะครับลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินก็เลขแปดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดบาทก็ได้นะครับเป็นกำลังพุทธคุณด้วยหลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำลงดินอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ติดตามรายการของเราได้ดีเสมอมาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ